กว่า 2,500 ปีที่เรื่องราวความจริงอันยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าค้นพบ เดินทางผ่านกาลเวลาเกิดปรัชญาคำสอนมากมายเพื่อหาหนทางสู่ความกระจ่างแจ้ง แต่อะไรที่ทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้ายังคงยืนหยัดเป็นความจริงแท้ไปตลอดกาล บนเส้นทางแห่งศรัทธาชาวพุทธในอดีตปกป้องรักษาคำสอนเหล่านี้ให้ยังคงอยู่ได้อย่างไร จากชมพูทวีปคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าสู่เอเชียกลางแผ่ขยายสู่ดินแดนเอเชียตะวันออกและเทือกเขาหิมาลัย เคลื่อนลงสู่เอเชียใต้ข้ามมหาสมุทรเข้าสู่แผ่นดินสุวรรณภูมิ คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ที่ค้นพบได้กลายเป็นบันทึกที่ทรงอิทธิพลที่สุดต่อวิถีชีวิตของชาวพุทธกว่าพันล้านคนทั่วโลก บันทึกคำสอนที่เชื่อมโยงความศรัทธาของชาวพุทธเข้าไว้ด้วยกัน